สวัสดีจ้า ค่ำแลงนี้ก็มาพร้อมกับคลิปสั้นๆเนาะค่ะ ตอนนี้น้องเหมียวก็มานั่งกินเบียร์เย็นๆอยู่ริมทะเลท่าน้ำใกล้บ้านเนาะค่ะ อ่า นั่งกินลมชมวิวอยู่ดีๆเนาะค่ะ ปลาซาบะค่ะ ก็พากันว่ายน้ำเข้ามาหากิน อ่า ปลาซิวนะคะเนาะ อ่า ซึ่งเข้ามาเป็นจำนวนหลายค่ะ ฝูงนี้ก็ อ่า กะเอาเนาะค่ะ ประมาณ สองถึงสามร้อย ตัวเนาะค่ะเนาะ ปลาซาบะ อ่า สวีเดนค่ะ น้องเหมียวก็ได้ อ่า ทันจังหวะที่ถ่ายวิดีโอไว้พอดีเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาฝาก อ่า ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาทักทายช่องของน้องเหมียวสวีเดนเนาะค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะ อ่า บ้านน้องเหมียวนี่จะอยู่ เขาเอิ้นว่าเขตบูฮุสลันเนาะค่ะเนาะ พู้นล่ะค่ะ ตั้งแต่เยอตบอยไล่ขึ้นไปจนฮอดเส้นชายแดน อ่า นอร์เวย์เนาะค่ะ เส้นโอสโลค่ะ อ่า เขาเอิ้นว่าเขตบูฮุสลันเนาะค่ะเนาะ อ่า ทางนี้ฤดูร้อนนี่สามารถตกปลาได้ อ่า โดยที่บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าขอใบอนุญาตเนาะค่ะเนาะ ยืนอยู่ใกล้ทะเลหม้องใดก็สามารถเอาเบ็ดแก่งลงไปตกได้เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า อ่า จะตกปลาแซลมอนจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ต้องรอเป็นช่วงฤดูที่ทางการเขาอนุญาตให้ตกค่ะ นี่ค่ะ อ่า บรรยากาศค่ำๆเนาะค่ะ โอ้ย ออนซอนหลายค่ะ ปลาซาบะ อ่า น้องเหมียวก็ไปนั่งอยู่หั้น แต่ว่าบ่ได้ถือเบ็ดลงไปนำเนาะค่ะ เพียงคิดแค่ว่า อ่า ไปนั่งรีแลกซ์ผ่อนคลายข้างทะเลเนาะค่ะ แต่ว่าก็ออนซอนหลายอีหลีค่ะ เพราะว่าเวลาปลาซาบะเข้ามา อ่า ชายฝั่งยามแลงจั่งซี้นี่ มันหลายเนาะค่ะ ก็ได้แต่เบิ่งเนาะค่ะ ออนซอนคักอีหลีค่ะ จั่งใดก็ทุกท่านที่มีโอกาสได้มาเที่ยวก็ลองถือเบ็ดติดรถติดมือมานำเนาะค่ะเนาะ ลองตกปลาซาบะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ โชคดีสุผู้สุคนจ้า